จานเขาแกล้งผมครับผมไม่ไหวแล้วนะ
โอเคทุกคน เข้าแถวเคารพธงโล้นค่ะ
เรียนไหมโดดเรียนไหม โดดเรียนไหม
เอาดิเอาดิ
ไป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 
ไปไปไป
ไปไป
ไปไปวันนี้ไม่เรียนแล้ว
ไม่อยากฟังเสียงเพลง
เฮ้ย ไปไหนกันนะ ปิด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  เฮ้ย มานี่นักเรียนทุกคน นักเรียน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้หรอก
ไม่มาใช่ไหม
พาเราไปเจอเปล่า
ทำอะไรกัน
จะเอแฮจาโด Happy birthday to you
ยังไม่ถึงวันเกิดครู
อ้าวเหรอ
อ้าว เนเต้ได้ขอเป็นฤทธิ์สีดวง
ว้ายอาจารย์ถือไม้เรียวแล้ว
เดี๋ยวครูตีนะ เดี๋ยวครูตีนะ เดี๋ยวครูตีนะ
อาจารย์อาจารย์
ไม่ต้องพูด
อาจารย์เพื่อนเป็นฤทธิ์สีดวงครับ
อุ้ยไม้สวยจังเลยครับอาจารย์
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
ครับครับครับ
เราไม่ได้คุยกันอย่างนี้เลยนะไดวะ
อาจารย์ครับอาจารย์อย่าให้นั่งเยอะนะครับเพื่อนผมเป็นฤทธิ์สีดวงครับ
อย่าว่าเพื่อนอย่าแกล้งเพื่อนอย่าแกล้งเพื่อน
อาจารย์ครับเพื่อนบุรีผมครับ
ไม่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 ตัดออกตัดออกตัดออก
ตัดออกทำไมอ่ะอาจารย์
หมายถึงเป็นตัดลิซิโด
อาจารย์บุรีอ่ะ
ไม่ไม่ตัดมุกออกตัดมุกออก ครูขออนุญาตเช็คเอ๊ะ นายเต้
ครับ
ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนฮะ
วันนี้วันพุธครับแต่งชุดลูกเสือ
ไม่ใช่แล้วเห็นเพื่อนๆไหมเขาแต่งชุดนักเรียนกัน
เพื่อนๆเขาแต่งผิดครับผมแต่งถูก
เฮ้ยไม่ไหวเลยเด็กพวกนี้เนี่ย
อย่ารวมสิครับแค่เต้คนเดียว
ไม่ไหวเลยนี่นายเต้นี่โอเควันนี้เราจะมาเริ่มการเรียนการสอนกันเลยนะคะทุกคนเคยเล่นบันไดงูไหมคะ
เฮ้ย
ตอนเด็กเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวครูพาไปเล่นกันเลยตามมา
นี่เรามาเรียนหรือมาเล่นกันเนี่ย
เราน่าจะมาเล่นนะ
เรามาเล่นอุ้ยอะไรติ่งตูด
อาจารย์ครับคือผมเป็นห่วงเพื่อนนะครับก็คืออย่าให้นั่งบ่อยนะครับเพื่อนผมเป็นลิขิตดวงครับอาจารย์
ได้ด้วยวันนี้ไม่มีนั่งมีแต่ยืน
อ๋อเหรอ
โอเค เกมนี้นะคะเป็นเกมบันไดงู
เย้เย้เย้
<laughs> ทุกคนคงเบื่อกับการเรียนการสอนกันแล้วใช่ไหมคะ
ตั้งแต่มาเรียนเดี๋ยวนะตั้งแต่มาเรียนเราเรียนแล้วเหรอเนี่ย
ครับ ใช่นี่เลยคือหลักสูตรของอาจารย์หัวล้น
อาจารย์จะทำการสุ่มนะคะว่าทุกคนจะไปตกที่เลขไหนถ้ามีคนไปตกที่สีฟ้าจะได้เล่นเกมกับอาจารย์แต่ถ้าตกไปที่สีเหลืองคุณจะได้รับการ์ดแต่ถ้าตกไปที่สีดำคุณจะโดนบทลงโทษค่ะ
โอ
แล้วถ้าสีแดงอะครับ
อื้ ม
แล้วสีแดงล่ะครับ
สีแดงไม่มีอะไรค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ใครที่ไปถึงเส้นชัยก่อนคนนั้นจะเป็นผู้ชนะค่ะ
โอ้
ต้องตื่นเต้น
เอาเป็นว่าการเริ่มก่อนนั้นเริ่มจากเด็กหญิงขวัญเด็กหญิงโฟร์เด็กชายเต้และเด็กชายเอิมเลยนะคะ
ไว้ครับไว้
อ๋อ ปุ่มนี้เป็นการทอยลูกเต๋านะคะ
ครับ
ค่ะ
ครูจะทำการสุ่มแล้วนะคะ
โอ
6
้
โอ
ค่ะ
โอ้ไป้สักไกลเลย
ไปแล้วนะ
หกเลขอะไรอ่ะ
หกเป็นสีดำหรือเปล่า
สองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกเป็นสีฟ้า
เฮ้ยสีฟ้า
โอ้สีฟ้า ครูขออนุญาตไปดูนะคะเป็นเกมอะไร สีฟ้านะคะแข่งเล่นเกมกับครูถ้าคุณแพ้คุณจะหยุดเล่น1ตาค่ะ
โอเคค่ะ
เกมในวันนี้จะต้องพูดลากยาวใครหมดลมหายใจก่อนคนนั้นแพ้
โอ้โห
โอ้โห
สนใจไหม
โอเคค่ะ
ครูนับ1 ถึง 3นะพูดอะไรก็ได้พูดว่าโล้นแล้วกัน
โอเคค่ะ
1 2 3โล
โล
คุณแพ้นะคะ
นายถามกันทำไมอ่ะ
หยุดเล่น1 ตานะคะ
เหนื่อยแทนเลย
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เด็กหญิงโฟสกดปุ่มค่ะ
โอ้กดก็ไม่โดน
เอากดไม่เป็นกดได้แล้ว5
โอ้เห็นอยู่
โอ้
สีดำ
ว่าดำดำ
สีด
สีดำซะด้วย โอ้ my god โดนอะไรเนี่ย
เปิดกล่องค่ะ
คุณติดคุกข้อหาหน้าตาดีเกินไหมอุ๊ยอันนี้ก็ได้ยอมรับอยู่ หยุดทอยลูกเต๋าหนึ่งตา
โอ้ย
โอ้ย แต่ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเด็กหญิงขวัญและเด็กหญิงโฟร์หยุดเล่นคนละ1ตาค่ะ
ำโอ้ย
ไอ้นายไว้เรามาดูกันเปล่า
โอ้ย
ได้ได้ได้
ข้อหานายว่าเราเป็นลิซีดวง
นาย นายก็ระวังเจ็บตูดหน่อยแล้วกันนะเดินเดินอ่ะ
เขาบูลลี่ผมครับจาน เขาพูดอีกแล้ว
เอ้ยอย่าแกล้งน้องอย่าแกล้งน้องเอาน้องกด
ผมกดไม่ได้จาน
เฮ้ย อ่ะอาจารย์กดแล้วกัน4ค่ะ
เล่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 
เฮ้ยถือว่าคุณโชคดีนะคะ
เว้ย
สีเหลืองคืออะไรครับน่ะ
เฮ้ยสีเหลืองได้ของนี่
เปิดกล่องเลยค่ะ
ชึบ เดินหน้า39ครับ
โอ้ย
เอ้
หนึ่ง
สีดำ
ย
สอง
ไปสีด
<laughs>
ถือว่าไม่เป็นผลนะคะไม่เป็นไรค่ะถ้าเดินไปก็คือไม่เป็นผลไงคะ
ฮะ
อ๋อแค่เดินมาเฉยๆ
ำก็คือไม่ได้
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ตก โอเค
ใช่ เด็กเด็กใช้ไว้นะคะ3ค่ะ
โอเคหนึ่ง สอง สาม เกมปลาไข่ ไข่เป็นไข่ใครเป็นไก่ก่อนชนะแพ้กลับไปจุดเริ่มต้น
เรามาแข่งปลาไข่กันนะคะ
กี่ฟองอ่ะ
ก็ใครเป็นไก่ก่อนนะคนนั้นชนะไง
อ๋อ
ปลารัวๆได้นะคะ 1 2 3เอ้ย
โอเค โอเค เอ้
เอ้ยชนะ
ย
ชนะถือว่ารอดตัวไปค่ะต่อไปเป็นตาของเด็กชายเต้นะคะ5 ค่ะ
ห้า หนึ่ง สองเดี๋ยว
ผิดทางว่าอะไรอ่ะ
สอง สาม
สีดำ
สี่ ห้า สลับที่กับคนที่อยู่ใกล้ที่สุด โอ้โน
อ้าวเอ้
โอ้
โอ
ย
้
<laughs>
โอ้
ต่อไปตาของเด็กชายไว้นะคะ5ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
3
สี่ห้าโอ้โห
4 เอ๋ยถือว่ารอดตัวไป
รอดโว้ยรอดโว้ย
โอ
โอ้ย
้
โอเคตอนนี้เด็กหญิงขวัญเริ่มเดินได้แล้วนะคะ
ค่ะ
5ค่ะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อุ้ย
นี่ได้รับการ์ด
ได้รับการ์ดค่ะ การ์ดให้ผู้อื่นโดนลงโทษแทน
อันนี้คุณสามารถเก็บไว้ได้นะคะถ้าโดนลงโทษเมื่อไหร่
โอเคค่ะได้เลย
ต่อไปเด็กหญิงโฟนะคะ2ค่ะ
อุ้ยอ้าว
<laughs> ดำอีกแล้ว
กลับไปจุดเริ่มต้นน่ะ
โอ
ไกลอ่ะ
บ๊ายบา
้
ย
มาหาครูเดี๋ยวนี้เลย
ไกลเลย
ตาต่อไปเด็กชายเต้ค่ะ
ครับผม
5ค่ะ
one two three four five ของผมสีเหลือง
เฮ้ย นำเฉยอ่ะอยู่ดีๆก็นำ
เฮ้ย ผมได้การ์ดแต่ผมจะไม่บอก
อ๋อไม่บอกด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปของเด็กชายไว้นะคะ5ค่ะ
ห้า
หนึ่งอ่ะสองอ่ะสามเฮ้ยสี่
เฮ้ยเฮ้ย
ห้า
เรียบร้อย
สลับที่กับเพื่อนที่อยู่ใกล้ที่สุดไอ้เต้
ตื้อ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 
โอ้โห โหไปตั้งไกล
นายบุรีลิสิดวงเราเป็นไงล่ะ
อันนายเป็นลิขิตดวงจริงเหรอ
ไม่ได้เป็น
อ๋อเหรอ
ต่อไปของเด็กหญิงขวัญนะคะ 6ค่ะ
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก
หลอดไป
เอ้
รอดค่ะ
ยรอดนะคะเด็กหญิงโฟร์ค่ะ6ค่ะ
อุ้ย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ได้เล่นเกมกับอาจารย์
เกมที่เล่นในวันนี้นะคะคนที่นับ10คือแพ้ค่ะ
อืม
คือต้องผัดกันนับก็นับ1ถึง10คุณจะนับ1หรือนับ1 2 3หรือนับ1 2หรือนับ 4นับ 5 อะไรเงี้ย
โอเค โอเคอาจารย์เกลียดเรา
เริ่มจากเด็กหญิงโฟร์ก่อนเลยค่ะ
หนึ่งสอง
3 4
ห้า
6
เจ็ดแปดเก้า
10อ้าว ครูแพ้
จานแพ้
ครูแพ้
เอ้ย
ครูแพ้ถือว่ารอดตัวไปนะคะ
เย้
เด็กชายเต้เดิน6ค่ะ
โอ้โห
หนึ่ง
ไกลมาก
สอง สาม สี่
นี่
ห้าไม่
ว้า
หก
เฮ้ย
ยสีด
แรกที่คนที่อยู่ไกลที่สุด
ปึ๊บ ถอยกลับเป็นเลข19โอ
โอ้
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ดี
ต่อไปเด็กหญิงไว้เอ้ยเด็กชายไว้นะคะ
เอ้ย
จะยิงไว้
5 ค่ะ
อุ้ย หนึ่งสอง สาม สี่ห้า แข่งเล่นเกมกับครูแพ้ถอยหลัง1 ก้าว
อันนะเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ
มาพร้อมเสมอ
เกมในวันนี้คือเกมแรปค่ะ
แล้วอีกแล้วเหรอ
อาจารย์ชอบแหละ
ทีมงานเตรียมเพลงค่ะ
ำอืม
เฮ้ย
เฮ้
เออโย่
เจ้า
โอ้โห
แรปที่ไว้สั่งอาหารปะ
อันนั้นมันแก๊บอ่ะ
แก๊ปที่กดถ่ายหน้าจอปะ
อันนั้นมันแคบอ่ะ
แคปที่ทำท่าเวลาถ่ายรูปปะ
นั่นมันแฉะอ่ะ
แชะที่ขอเวลานิดนึงปะ
แป๊บน่ะ
ถือว่าผ่านค่ะ
โอ๊ย งงกับจานที่เบ่งเลย
อาจารย์ครับมีเด็กเหงาครับ
จริงๆ
ไหนคะ
เหงาอ่ะตามไม่ทัน
เอ้ยเดี๋ยวครูกดให้เยอะๆนะจ๊ะ ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ4ค่ะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
ไปไปไปแล้วนะ สาม สี่ เล่นเกมกับครูค่ะ
เล่นเกมอีกแล้ว
เอ็นดูอาจารย์ เอามอเตอร์ไซค์สักคันไหม
เดินเหนื่อยเหนื่อย
เล่นเกมกับครูหมูไปหาใครก่อนคนนั้นชนะแพ้หยุดถอย1ตา อยู่คนละฝั่งกับครูนะคะเด็กหญิงขวัญอยู่ฝั่งนู้นค่ะเราจะมาดูนะคะว่าหมูจะไปฝั่งไหนเดี๋ยวแป๊บนึงหมู
ค่ะ
มันมองหน้าอาจารย์อ่ะ
มองครูอ่ะ1 2 3
น้องหมูมานี่หมูหมูหมู
โอ้มาดิ
อุ้ย
โอ๊ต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 มานี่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 
หมูหรือหมาเนี่ย
หมูมาแน่
น้องหมู
หมูกลับบ้าน
มาหาพี่เร็วมาหาพี่ทางนี้
มันบอกว่าไม่รู้จะเลือกใครดี
น้องหมู
เอาไปมันไม่มองเราเลยตามมันเลยอ่ะ
น้องหมู มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องหมูน้องหมูทางนี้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 ทำไมมองหน้าอาจารย์อย่างเดียวเลยอ่ะ
มันงงหรือ
จานไปกินเนื้อหมูมาปะเนี่ย
ญาติไงญาติกันญาติกัน
มานี่เร็ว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  หมูน้อ
เขินนะเนี่ยหมูมอง
ย มาเร็ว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 มานี่มานี่มานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ให้มันเลือกเลยว่าจะซ้ายหรือขวา
มานี่มานี่มานี่เร็ว มานี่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  มาเร็ว
หมูมองหน้าผมอ่ะเอานะหมูมองหน้าผมเสร็จผมเดินออกหมูมองหน้าใครคนนั้นเลยนะ
เดี๋ยวให้กิน
โอเค
โอเค
จึ๊บ
โอ้โห
ไม่มองเอ้ย
เด็กหญิงขวัญได้ไปนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วอาจารย์ก็วิ่งกลับ
เด็กหญิงโฟนนะคะ5ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ย
เอ้ย
มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าว
อ๋อเพื่อนเปิดไปแล้วหรือเปล่า
เพื่อนได้ไปแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ที่เรา
คุณอดนะคะ ต่อไปเด็กชายเต้ค่ะ
ขอเยอะๆครับขอเยอะๆ
4ค่ะ
one two three four
ว้าว
<laughs> ถอยไปเลข11
อุ๊ยมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ว่าไง
เอ้ยอยู่ด้วยกันด้วย
อย่ามาใกล้นะ
เองมันโควิด
แต่แกไม่อาบน้ำ
ระวังดิสีดวงติดนะ
ว้าวเขาบูลลี่ผมระยะไกล
<laughs> เอ้าโอ้ยตอนแรกก็เห็นไปไกลทำไมอยู่ตรงนี้ได้แล้ววะ
ต่อไปเด็กชายไว้ค่ะ
หกอยู่แล้วงานเนี้ย
6ค่ะ
เฮ้ยไม่อยากคุย1 2 3 4 5 6อ่ะสีเหลืองอุ้ย
เฮ้ย
จะได้ของเปล่า
เก็บด้วยนะ
อุ้ยได้การ์ดด้วยอ่ะการ์ดลายย่อได้รับการ์ดโบยความผิดเพื่อนติดคุกใช้ตอนไหนก็ได้ใครก็ได
อุ้ย โอ้ยความผิด
้
ไม่ไว้เรารู้จักกันมานานแล้วนะยู
อือหือแล้วไงหรอแล้วไงหรอ
เออได้ได้ ได้
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ
ห้า
ห้า
ห้าออกบ่อยจังเลย
5
หนึ่งสอง สาม สี
สี่่
ห้าอุ้ยรอด
รอดอีกแล้ว
เด็กหญิงโฟนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะห้าเอ้ย
5
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยได้เล่นเกมกับอาจารย์
ไอ้ เล่นเกมกับอาจารย์เกมนี้เกมอะไรเอ่ย
เกมแข่ง
แพ้หยุดเล่นหนึ่งตานะคะ
เกมแข่งยิงธนูแล้วต้องยิงใครอะคะ
ต้องยิงด้วยกันนั่นแหละใครตายก่อนคนนั้นแพ้ค่ะ
โอ้โหจะปวด
โอ้โห
เกมนรกมะเนี่ย
ยิงในนี้หรอ
ใช่ต้องอยู่ในช่องนี้นะคะ3 2 1เริ่มค่ะอุ้ย
เท้าก่อนเลยเท้าก่อนเลย
โอ้โห
โอ้
หยุดเล่นไปเลยนะคะหนึ่งตา
ตาย แล้วก็หายไปด้วย
ต่อไปเด็กชายเต้ค่ะ
ครับ หนึ่ง สอง สามโอ้
3 4แข่งเล่นเกมกับครูแพ้ถอยหลัง4ก้าว
อุ
กลับไป้ที่เดิม
ย
เกมที่เล่นในวันนี้นะคะคือเกมลากยาว
เกมลากยาว
ลากยาวอีกแล้ว เสียก็ยิ่งไม่มี
พูดอะไรก็ได้นะคะใครพูดได้นานที่สุดคนนั้นชนะ1 2 3 ดู
ดู อาจารย์หยุดด้วยอ่ะ
เด็กชายเต้พูดอะไรนะ
ดวงครับผม
พูดเหมือนกันเลย
ต้องการดวง
พูดเหมือนกันเลย
อาจารย์บูลลี่ผมบูลลี่ตัวเอง โอ้
เอาไว้เอาไว้อาจารย์หลุดเขา
โอ้ย
1 2 3
มอ
แพ้ค่ะถอยหลัง4ตา
อาจารย์ ดูดีโอ้ทำไมต้องมาโลดีอ่ะโอ้กลับมาดีเลย
เลขเดิมนะคะ ต่อไปเป็นเด็กชายไว้ค่ะ
โอ้6 1บ๊ายบายนะ2 3 4 5 6เอ้ย อะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกลับจะนัด
ถอย3 9 1
เอ้ย
นายมีการดไม่ใช้หรอ
2 3การ์ดมันเอาไว้การ์ดพวกความผิดอะครับ
อ๋อ โอเค
ต่อไปเด็กหญิงขวัญนะคะ2ค่ะ
อุ๊ย
เรียบร้อย
หนึ่ง
เรียบร้อย
สอง
เอาแล้ว
ไม่มีอะไรเลยค่ะอาจารย์
เอ๊ะ
ไม่มีคนเดินมาโดนแล้วอ่ะ
อ๋อมีคนโดนไปแล้วนะคะ
ได้
ถือว่ารอดตัวไปค่ะเด็กหญิงโฟสค่ะ
ผมไง
หยุดเดินหนึ่งตาค่ะอันนี้ให้เต้ไปเลย
อ๋อเด็กชายเต้ค่ะ
หนึ่ง
1
สอง
2
สาม
โอเครอดตัวไปเด็กชายไว้นะคะ
อะไร
4 ค่ะ
4 1 2 3โอ้ยสบาย4
เอ้ยใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันนะ ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ 2ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
อุ้ย
แวะเอาของแป๊บ
ได้ของดีแล้ว
ได้รับการ์ดนางฟ้าป้องกันทุกสิ่งใช้ตอนไหนก็ได
โอ
โอ้
้
้
ย
ยของดีจัด
ต่อไปเด็กหญิงโฟร์นะคะ
อะไรเงี้ย
5
ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า เล่นเกมกับอาจารย์ค่ะ
เกม
นี่อาจารย์อีกแล้ว
เล่นอะไรดี
<laughs> โดนทุกด่านเลย
รู้สึกจะเป็นเกมเดิมนะคะเกมหมู
ต้องให้คนมามองตาก่อนหรือเปล่า
นี่ครับผมไปช่วยครับหมูมองมา
หมูมองนี่ใครคนนั้นชนะไป
หนึ่งสอง
1 อ้าว
เอ๊ะ
อาจารย์ชนะค่ะ คุณหยุดเล่นหนึ่งตาไปค่ะ
งงเลยอ่ะ
โทษทีนะหมูยังมองเลย
โอ้โหโอ้โห แล้วถ้าเป็นหมาอาจารย์
เดี๋ยว ต่อไปเป็นเด็กชายเต้นะครับ
ผมครับ
ไม่ทันหรอก
6ค่ะ
1
อุ้ย
2 3 4 5 6ไม่มีเอ้ามีโทษถอยหลังไป6 9
ถอยหลัง6
กลับไปที่เดิม
กลับที่เดิมอีกแล้ว
ฮ่าแย่จัง
ต่อไปเด็กชายไว้นะคะ
หกปะ
5 ค่ะ
เฮ้ยหนึ่ง
อุ้ย
สอง อ่ะสาม
อุ้ย
อ่ะสี่
เฮ้ย
อ่ะห้าโอ้ยเอ้ยนับ
อุ้
ตกก่อน
ไปก่อนแล้ว
ย
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นายเดี๋ยวรู้
ไม่ต้องมาทำเป็นมองหน้าทีนี้ทำมองหน้าโอ้
เฮ้ย
ยิ้มก็ไม่มอง
ทะเลาะ หมูเฉย
ต่อไปเด็กหญิงขวัญนะคะ5ค่ะ
อุ้ยไปก่อนนะ
เอ้ย
เอ้ยสลานแน่เลยอ่ะ
สอง
เฮ้ย
สาม สี่ ห้าไม่นะ
เรียบร้อย
เข้าเหรอ
โอ้ย การ์ดเขียนว่าคุณหน้าเหมือนโจรตำรวจสงสัยว่าคุณทำผิดโดนเข้าคุกหยุดทอยหนึ่งตา
อ้า
หนูจะขอใช้การ์ดนางฟ้าค่ะ
โอ้
โธ่
วิใกล้เส้นชัยแล้วนะคะใกล้เส้นชัยแล้วนะคะ
นี่ ไป
อาจารย์ครับอาจารย์
คะ
ผมขอใช้การ์ดของผมเขียนไว้ว่าสลับที่กับใครก็ได้คุณสามารถใช้ตอนไหนก็ได้
เอาแล้ว
สลับที่กับคุณอะไรดีนะ
อยู่ที่คุณเลือกครับ
ผมอยาก winner ผมขอสลับกับคุณไว้ครับ
ได
เอา
้
<laughs> บุรีลิจิดวงเราเป็นไง
ตามผมยังคะเอ้ยต้องทอยก่อนปะ
ใช้การ์ดแล้วไม่ต้องทอยให้เต้แล้วนะต่อไปเป็นเด็กชายไว้นะคะ5ค่ะ
หนึ่ง
ผิดทางผิดทางผิดทาง
สอง
ไปไหน
อ่ะ
ถอยหลัง
จะรีบกลับไปไหน
เดินย้อนกลับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าไม่มีการ์ดแล้วสายหยิบไปแล้ว
ว้า
อ้าว ไงไม่อยู่ที่หลังคนอื่นเขาหมดเลยเนี่ย
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะ
อุ้ยหมูตายเลยอ่ะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งโอเคค่ะ ได้เล่นเกมกับอาจารย์นะคะ
ได้เล่นเกมกับอาจารย์นะคะถ้าแพ้ถอยหลัง6 ก้าวนะคะ
โอ้
เริ่มเปิดเพลงได้ค่ะเก้าอี้ดนตรีค่ะ เพลงหยุดเมื่อไหร่ใครนั่งก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
เพลงนี้เหรอคะ
กูจะรับ
เรียบร้อย
เอาอาจารย์ผิดที่มาอาจารย์ ทำไมอาจารย์นั่งเนี่ย
อาจารย์นั่งพื้น
เด็กหญิงขวัญได้ไปค่ะ
เย้
อาจารย์น่าจะเหวออ่ะ
นั่งพื้นเลยอ่ะ ตาหนูค่ะ
ต่อไปเด็กหญิงโฟนนะคะ
อาจารย์คะหนูทำหมูตายแล้วหนูก็ยิงธนูใส่ไก่ตายไปหนึ่งตัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยว สี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะได้อันนี้อีกแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
ถือว่ารอดตัวไปนะคะ
ผมครับผม
เด็กชายเต้ค่ะ หนึ่งค่ะ
อุ้ยของดี อ่ะดีจริงปะเนี่ย
ไหนเอ่ย ไข่ใครเกิดเป็นไก่ก่อนคนนั้นชนะแพ้หยุดเล่นหนึ่งตา เตรียมพร้อมนะคะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ผมไปก่อน
เด็กชายเต้ได้ไปค่ะ
อุ้ย
ฮะ
เหนื่อยเดินเหลือเกิน
นายไว้นายไว้เห็นลิซี่ดวงเราเบ้อเนี่ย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 
เน็ต น่ะนายบูลลี่ตัวเองอ่ะ เออแล้วก็มาโทษเราอ่ะ
ต่อไปเด็กชายไว้ค่ะ
หกไป โอ้โห
โอ้
โอ้ย
หนึ่ง
ย
สอง
หกนะคะ
สาม สี่ห้า
อยู่ด้วยกัน
หกเอาสวัสดีฟอสสวัสดีฟอส
สวัสดีเพื่อนว่าไง
ต่อไป
เฮ้ยเราพันธมิตรกัน
เด็กหญิงขวัญนะคะ
นี่มีการ์ดเยอะไหมใช้ไก่เต้หมดแล้วนะใช้ไก่เต้
อุ้ยอุ้ย
ก็อยากจะบอกว่าตาม
สองค่ะ
สองเองเหรอหุยอีกนิดเดียวเองอ่ะหนึ่ง
เขามาตั้งนาน ไม่มีการ์ดเลย
เอ้ย
สอ ง
อุ้ย
เอ้ย
จะวินแล้วอ่ะ
เขารอดอีกแล้ว
จะวินแล้ว
อาจารย์หนูอยากถามว่าถ้าเกิดเขาถอยเกินเขาต้องถอยไหม
ถอยต้องถอยเหมือนงูไงถ้าเกิดถอยเกินก็ต้องถอย
อ๋อ
อ๋อ
ไงเออ
โอ้
ถอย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 เพื่อความสนุกนะคะ <coughs> ต่อไปเด็กหญิงโฟนนะคะ หนึ่งค่ะ
ไม่มีอะไร แต่ก็ไปไม่ไกล
เพื่อเราค่อยๆขยับทีละก้าว
เศร้า
ต่อไป
ผมครับ
เด็กชายเต้ค่ะ
สองเอาสี่เหรอ
ค่ะ
2 3 4โอ้ยจาน
เก้าอี้ดนตรี
เล่นเกมกับอาจารย์
โอเค กติกานะคะ เก้าอี้ดนตรีนะคะ แพ้ถอยหลัง6 9เริ่มค่ะ
โอ้6 9เลยเหรอ
เข้ามาสิ
ชิตา 보고 싶다 이런 내가 미워질 만큼 ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
ไม่นั่งผิดแล้วบอกก่อน อุ้ย
ไม่นั่งผิดแต่อาจารย์ไม่นั่งเลยอ่ะ
เด็กชายเต้ได้ไปกันนะคะ
นี่นี่นี่ดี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 
ดูดิบูลลี่รู้สึกดวงตัวเองแก
โชว์จังเลยอ่ะ
ต่อไปเด็กชายไว้ค่ะ
6ปะ
5ค่ะ
อุ้ย
2 3 4 5ว่าไม่มีการ์ดแล้วเสียดายเสียดายจัง
ต่อไปเริ่มค่ะ3ค่ะ
หนูต้องย้อนกลับ อันนี้คือ1ถูกไหมอาจารย์
อ่า
และนี่คือ2ถูกไหมแล้วก็ย้อนกลับมานี่
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
แล้วก็โดนลงโทษ
รักษาตัวคุณโดนหมากัดโดนพักรักษาตัวหยุดเล่น1ตาค่ะ
เอาแล้ว
โดนหมากัด
เด็กหญิงโฟสค่ะ
ไกลๆบ้างได้ไหม
5ค่ะ
1 2 3 4
รอดไปนะ ต่อไปเด็กชายเต้ค่ะ
2พอเต้
1ค่ะ
อยู่แค่ตรงนั้นแหละเราอะ
ต่อไปเด็กชายค่ะ
เฮ้ยฮะ1เหรอเอา4
4
1 2 3 โอ้ย4เอ้ยเราตายอีกแล้วเอ้ย
ตามมาแล้วอ่ะ
ต่อไปเด็กหญิงขวัญค่ะเอ้ย
หนูข้ามมาหนึ่งตาค่ะใช่
ต่อไป
ตาหนูค่ะ
เด็กหญิงขวัญพักไปหนึ่งตาต่อไปเป็นเด็กหญิงโฟสค่ะ6ค่ะ
อุ้ย
1
2
3
4 5 6
เอ้ยใครจะชนะกันนะ ต่อไปเด็กชายเต้นะคะ
ครับผม
3ค่ะ
1
เฮ้ย
2 เฮ้ย
เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะ
นี่สิดวง number one ครับผม
คุณบูลลี่ตูดตัวเอง
ครูก็ขอมอบหน้าที่หัวหน้าห้องให้กับนายเต้นะคะต่อไปก็ช่วยบอกทำความเคารพกับอาจารย์ด้วยนะคะ
คืออาจารย์จะไม่ให้ไปยืนเรียงกันเลยเหรอครับ
มายืนตามลำดับเลยค่ะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
หนูได้ที่2จะอยู่ไหนคะ
ที่ 2คือเด็กหญิงขวัญนะคะที่3คือเด็กหญิงโฟสและ
เฮ้ยเด็กชายไว้
เด็กชายไว้
โอ้
และที่โหลคือเด็กหญิงโฟสค่ะ
ทำไมหนูอยู่ที่โหลอาจารย์
ฮะ
ถ่ายรูปสักหน่อย
เด้อะ
ถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ
ลิซิดวงเช
เจ๊ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
ย
าย